ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ เมื่อคืนที่ผ่านมา ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพ่ายอูนิโอนเบอร์ลิน สามสี่ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเสมอโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัก หนึ่งหนึ่ง บอรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะ วี เอฟ แอล วอล์ฟบวก หนึ่งศูนย์ สรุปตารางคะแนนบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ สี่ จ่าฝูงเป็นของบาเยิร์นมิวนิกมี สิบสอง คะแนน ที่ สอง เป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี สิบ มี สิบสอง คะแนน สาม เป็นอาร์เบไลป์ซิกมี เก้า คะแนน และที่ สี่ เป็น เอฟ ซี โคโลนมี เจ็ด คะแนน โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาประเทศเยอรมนี ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก นัดที่ ห้า คืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนตีหนึ่งครึ่ง บาเยิร์นมิวนิกพบแวร์เดอร์เบรเมน คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองทุ่มตรง เตะพร้อมกัน สี่ คู่ เอฟ ซี ซังเปาลีพบบาเยอร์เลเวอร์คูเซน วอล์ฟบวกพบอาร์เบไลป์ซิก ไมนซ์พบบอรุสเซียดอร์ทมุนด์ เอฟ ซี ไฮเดนไฮม์พบ เอฟ ซี เอาสบวก คืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ห้าทุ่มครึ่ง มันเช่นกลัดบักพบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองทุ่มครึ่ง เอส ซี ไฟรบวกพบฮอฟเฟนไฮม์ คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สี่ทุ่มครึ่ง เอฟ ซี โคโลนพบ วี เอฟ บี สตุตการ์ด คืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน เที่ยงคืนครึ่ง อูนิโอนเบอร์ลินพบฮัมบูร์ก เอส วี